เป็นยังไงบ้างรออยู่เนี่ย
อาชึบเรียบร้อย ชึบพร้อมแล้วครับ
ทางนี้ก็พร้อมแล้ว
โอเคครับเอาเลยครับ เจ๋งมากเลยดูทุเรียนพวกนี้สิ มันได้ผลด้วยอ่ะ
ซอนนี่ระวังด้วย โอ้ยนั่นไงมาแล้ว
โอ้เหรอ โอ้มาสะเพียบเลย
โอ้ โอ้
มันจะไม่โดนหัวเราใช่ไหมเนี่ย
โอ้ เอ้โอ้โอ้โอ้
โอ้โหหลบได้สวย
โอ้
อุ้ย
เอา
อุ้ย
อุ้ยเต็มหน้าเลย
ระวังมันมาเพียบเลย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยก็มา ไอ้ อุ้ย
โอ้ยแย่แย่เลยสถานการณ์ตึงเครียดมากดงกระสุนทุเรียนโอ้ย โอ้ยโอ้ยช่วยด้วยช่วยด้วย
ซอนนี่กันดีบุษบาบุญมีเป็นอะไรหรือเปล่า
ไม่มีใครบาดเจ็บแต่ทุเรียนเสียหายหมดเลยอ่ะนี่มันไม่ได้ผลทุเรียนตกลงมาเร็วเกินไปมันไม่มีทางที่จะรับได้อย่างปลอดภัยอ่ะ
สภาพอย่างที่เห็น
เอ๊ะ รอเดี๋ยวนะ นั่นอะไรอ่ะจูเลีย อ๋อเข้าใจแล้วตองบรรจุกระสุนอาหาร
ไอชึบไอชึบไอชึบ เฮ้
เอาละยิงเลย
ยิงแล้วนะ
มาอีกรอบแล้วช่วยกันดึง
เตรียมตัวนะ
พร้อมมากพร้อมมาก
อัพซ้าย
เฮ้ยเฮ้ย
ไปนิดนึง
โอ้โหซ้ายแล้วซ้าย
ขวาครึ่งก้าว
ครึ่งก้าวนะครึ่งก้าวเอาให้พอดี ดึงดึงดึงอืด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 โอ้ ว่าชโย
จุ๊บจุ๊บ นี่หวัดดีพี่น้อง
มาแล้วมาเออ
จำไว้นะไม่ต้องดมกินอย่างเดียวพร้อมนะโอเค
ครับพร้อมปิดจมูกแล้วก็กินเลยครับงับ
กินได้ นุ่มละมุน
หวานอร่อย
อร่อยสุดยอดอ่ะฉันว่าจริงๆแล้วมันก็ไม่ได้เหม็น
หล่อ
ถ้างั้นแกะออกเลยให้ดมซะเป็นไง
ขนาดนั้นนะ
โธ่ความจริงเป็นอย่างนี้นี่เอง
เหม็นแต่ว่า หวานอร่อย